ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ เราพามาเที่ยวหรือมากินนะครับผมที่ ร้านตามใจปรารถนานะครับ เพื่อมาเปิดประสบการณ์ หมูหันหม่อมถนัดแดกนะครับผมนี่นะครับผมมากับเพื่อนนะครับผมนี่ต้ามีดีเจริญยนต์อุดร รถมอเตอร์ไซค์มือสองสั่งได้ทุกรุ่นนะครับผม อันนี้อุไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้วิต้า Channel เดี๋ยวเรามาคอยดูกันอีก 30 นาที หมูหันกำลังปิ้งไปปิ้งมาอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ผมสั่งเป็นออเดิร์ฟนะครับ นี่ เป็นยำโบราณนะครับ นี่ยำโบราณ นี่ เรามาดูกันว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ ก็อารมณ์ไปกับแก้มมาแหละเพื่อนๆวุ้นเส้น3 บาทป้าย นี่นะครับ ชิมยำโบราณกัน ราคาผมพูดให้ฟังนะ200โคตรเผ็ด โคตรเผ็ด กินไปคำหนึ่งเกือบหมดจาน เดี๋ยวไปกินหมูหันกัน ที่นี่ ร้านตามใจปรารถนานะฮะช่อง Tourthaibaan มาลองให้กับ FC แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าหมูหันมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นยังไงกันบ้าง มาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ หมูมีหูและมีตา และมีตัว แต่ขายังไม่อยู่ เดี๋ยวขามาเหรอ
อันนี้คืออะไร
มีขาไหม
อันนี้เป็นไดไอซ์ค่ะ
มีขาป่ะ
จะเป็น ไม่มีค่ะลูกค้าใช่
ไม่มีเนาะโอเค
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต present เลยนะคะ
เอาเลยเอาเลยนี่
ค่ะ เมนูนี้นะคะ ชื่อหมูดำหันตามใจปรารถนานะคะ
มากับช่องทัวร์ไทยบ้าน
เป็นหมูทั้งหมด4สายพันธุ์ค่ะ สามารถทานได้ทั้งเนื้อและหนังได้ในคำเดียวนะคะคำแรกนะคะ แนะนำลูกค้าทานเป็นแถวที่2และ3นะคะ นับจากท้ายขึ้นไปค่ะ2แถวนี้หนังบางกรอบเนื้อนุ่มค่ะลูกค้าลูกค้าสามารถทานโดยไม่ต้องจิ้มซอสใดๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จะได้รับรสชาติของเครื่องเทศทางร้านเราค่ะ
ครับ
ส่วนคำต่อไปค่ะจะเป็นแถวที่4และ5นะคะ2แถวนี้ไขมันจะแทรกหนาขึ้นนะคะ
โอ้โห
แนะนำให้ลูกค้าทานกับซอสส้มยูสุนะคะ เป็นซอสสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นของทางร้านดีไซน์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ
มีสตอรี่
แล้วก็ส่วนนี้นะคะ แถวที่1ค่ะ หนังบางเนื้อแดงเยอะไขมันน้อยนะคะ
อ๋อ
แนะนำลูกค้าทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอ
แล้วก็ส่วนหัวก็
้เพื่อตัดเลี่ยน
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนหัวก็ทานได้นะคะ โดยเฉพาะแก้มค่ะ
อืม
จะมีความนุ่มฉ่ำแล้วก็มีไขมันนะคะ แนะนำให้ลูกค้าทานกับซีอิ๊วน้ำหวานนะคะ
อืม
แล้วก็เราเสิร์ฟพร้อมสลัดส้มมาเลเซียน้ำสลัดแอลมอนเพื่อตัดความเลี่ยนนะคะ
อืม
แล้วก็ potato chip ขนมปังแครนเบอรี่ค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอด
หมูดำหันตามใจปรารถนาพร้อมบิลแล้วหนูขออนุญาตเทไดไอนะคะ ลูกค้าถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะ
ครับผมนี่นะครับวิต้าถ่ายวิดีโอ นี่นะครับนี่นะครับไปแล้วนะครับผม
พร้อมนะคะ
ไป one two three ปึ๊บนี่ โอ้โห เดี๋ยวกลับไปนะครับผม เดี๋ยวเราทำแบบนี้กันบ้างก่อนกินข้าวนะ ไปซื้อไดไอซ์มาเทใส่ถ้วยนะฮะ บอกแล้วมา Tourthaibaan ก็ได้เห็นบ้านๆแบบนี้นะ คือมันเป็น detail ในการเสิร์ฟอาหารในการเล่า story ของหมูนะฮะว่าควรกินอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ อย่างเช่นถ้ามันเยอะเนี่ยต้องจิ้มกับซีฟู้ดถ้ามันน้อยก็จิ้มกับอันนี้อะไรเงี้ยฮะ แต่ผมข้องใจคือขาหายนะฮะ
ใช่
ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมีเนื้อน่องนะฮะ
ไปทำขาหมูเยอรมัน
ส่วนขานะคะที่ไม่เราไม่ได้เสิร์ฟเพราะว่าจะเป็นส่วนที่ไหม้ค่ะ เราก็เลยไม่ได้เสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันว่ามันแก๊กจริงเปล่านี่อันไหนกรอบสุดนะเบอร์ไหนกรอบสุดนะ
เรียบร้อยนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ก็กรอบทั้งหมดนะคะ
เขาให้กินแถวนี้กับแถวนี้ก่อน
ใช่ค่ะลองทานโดยไม่ต้องจิ้มซอสกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรากินแบบ original นะครับผมแบบไม่ต้องจิ้มซอสกันนะครับ
ส่วนแถวนี้ก็ จิ้มส้มยูสุ
ใช่
นี
อันนี้จะเป็นสลัดใช่ไหม
่ไปแล้วนะฮะคำแรก
อ๋อไล่อ๋อ
เอ๊ะ
เอาข้าวให้หน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวไปทางข้าวก็ได้ ดันไปพี่ต้าพี่ต้าต้าระวัง
มีกลิ่นคล้ายๆกับบอมเบย์เลยอ่ะ มีกลิ่นเครื่องเทศคล้ายๆบอมเบย์เลยอะไร
อืม
ข้าวถึงข้าวเลยนะคะ
มา ผมถือว่าผ่านนะฮะ กินง่ายเคี้ยวง่ายแล้วก็ มีกลิ่นเครื่องเทศแทรกอยู่ในเนื้อนะฮะ โอเค ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค
กินกันนะคะ อันนี้ใส่น้ำสลัดแล้วนะ
อ๋อนี่ มีสลัดกินผักด้วย
แล้วก็กิน แต่วันนี้ต้องกินกับน้ำ
ไป
ส้มยูสุ กินกับ
ถ้าไม่อิ่ม เดี๋ยวค่อยไปสั่งข้าวเซเว่นกินต่อ ก็โอเคครับผมเพื่อนๆท่านใดถ้าสนใจมากินหมูหัน ระดับเทพๆนะมาได้เลยที่ร้านหม่อมถนัดแดกตามใจปรารถนานะครับผม โอเค
เพื่อนๆฝากช้อนก่อน
เป็นไงบ้างอุไร
ก็อร่อยอยู่
เครื่องเทศเป็นไง
เครื่องเทศมันเหมือนเครื่องยาจีนนะคะ
เหมือนเครื่องยาจีน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ออกเป็นโทนอินเดีย
ใช่ค่ะใช่ ยาจีนออกแบบว่าผงกะหรี่มาหน่อยหน่อย
เหมือนบอมเบย์เลยกลิ่นรสชาติเนาะ
แล้วเดี๋ยวก็ไม่ใช่แนวหนูหรอก
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่กิน
ไปก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับดูใกล้ๆกับ นี่ พิต้า Channel เป็นไงบ้าง
อร่อยดีครับ
คือกินหมูหันหนึ่งชิ้นกินข้าว5 คำถึงจะโอเค ก็ไม่เยอะไม่น้อยครับแต่ถ้าไม่อิ่มก็เซเว่นครับแนะนำครับ
อืม ลองดูลองดู ลองขึ้นมากิน
ปะ ขอตัวกินหมูหัน ที่ร้านหม่อมถนัดแดกร้านตามใจปรารถนาก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ ถ่ายที่ไร
เขาก็หันอย่างนี้แหละคุณบอล แต่เขาไม่ตัดขานะ
นี่เห็นป่ะ พ่อสงสัยขาพ่อไปไหน
อันนั้นมันเป็นอก
นี่ในรูปแม่งขาก็ยังรอ เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆ FC ทุกคน Tourthaibaan มาบุกที่ร้านหม่อมถนัดแดกและกินหมูหัน ให้ดูเรียบร้อยนะครับ นี
โดนไปเท่าไห่ร่ที่คุณนัทวันนี้
วันนี้จบไปที่
มื้อนี้โดนไปเท่าไหร่
4,500 บาทนะครับผมก็จิบจิบครับยังไงเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวมากินกันได้นะครับที่ร้านนี้เลยนะครับผม
ไปอีกนิดนึงเออโอเค กำลังย่างกันอยู่สดๆอยู่ข้างใน
ฟิลนุชเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาจะมีห้องนะฮะห้องสำหรับย่างนะครับผม ก็มาลองชิมดูนะครับรสชาติแปลกใหม่ดีครับผมถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนี่มากับช่อง Tourthaibaan จะได้เห็นอะไรที่มันบ้านๆแบบนี้แหละ ไปกันนะครับ วันนี้เดินทางมากับ Honda Brio นะครับผมรถคู่ใจของเราแล้วก็วิต้า Channel น่าจะเบอร์หมูแล้วนะฮะดูด้านท่าทางน่าจะเบอร์หมูนะฮะมันขึ้นตา เบอร์หมูแล้วนะครับ มันขึ้นตาเบอร์หมูนะครับผมไปกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ